ทุกกระแสเรียกมาจากพระเจ้า เพื่อพระศาสนจักร ในทุกกระแสเรียกเราจะพบความยากลำบาก แต่ถ้าเราเดินไปและจับมือของพระเจ้าไว้ เราก็จะสามารถก้าวไป ในชีวิตของการเป็นพระสงฆ์นักบวช ทุกวันใหม่เป็นการเริ่มต้นใหม่และโอกาสใหม่ที่จะขยายพระอาณาจักรของพระเจ้า แม้จะต้องเสียสละ แต่เราจะได้รับความสุขใจเป็นรางวัลตอบแทน เป็นความจริงที่ว่าความสุขที่โลกขายให้เรามันน่าสนใจ แต่เราควรปักตาปักใจในสิ่งที่คงอยู่ถาวรเท่านั้น เราไม่ต้องกลัวถ้าพระเจ้าเรียกเราแล้ว และเราซื่อสัตย์ต่อพระองค์ พระองค์ก็รับผิดชอบในทุกเรื่อง สิ่งที่เราต้องทำคือเราควรต้อนรับพระองค์ด้วยความสงบความยินดีและความเชื่อมั่น อย่าให้ความหวาดกลัวมาบดบังความสุขที่เรารับจากความสัมพันธ์กับพระองค์ ขอพระเจ้าโปรดอวยพรบรรดาสัตบุรุษบรรดานักบวชและบรรดาพระสงฆ์เสมอไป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 
พระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng